ตอนที่ผมเริ่ม stock2morrow เนี่ย ตอนนั้นก็คือทำงานประจำไปด้วยนะครับ แล้วก็ลงทุนหุ้นไปด้วย ผมคิดอยากจะมีสังคมสักสังคมหนึ่งนะฮะที่นักลงทุนหุ้นเนี่ยสามารถมาเจอกันมีเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันอยู่ ก็เริ่มต้นสร้างมันขึ้นมาเองนะฮะวันแรกที่ผมทำ stock2morrow ขึ้นมาเนี่ย เรามีคนเข้าเว็บอยู่ 10 คนไอ้จาก 10 คนนั่นแหละ เริ่มมีการบอกต่อนะฮะจาก 10 เป็นร้อยเป็นพันนะฮะปัจจุบันเนี่ยคนเข้าเว็บต่อเดือนเนี่ยประมาณ 200,000 การให้ความรู้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนจากการที่ต้องออนไลน์เนี่ยออกมาออฟไลน์บ้าง นั่นเป็นต้นกำเนิดของสำนักพิมพ์ stock2morrow หนังสือเล่มแรกนะฮะก็เจอคุณแพทภาวิทก็ best seller เลย หลังจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหนังสือแทบทุกเล่มของ stock2morrow ก็อยู่ใน shelf ของอันดับ best seller ตลอด แต่สิ่งที่เราภูมิใจกว่าก็คือ การเป็น best seller ที่ทุกคนอ่านหนังสือของเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบ นะจนถึงจุดที่บอกว่าหนังสือเล่มหนึ่งเปลี่ยนชีวิตเขา คนที่เขียนหนังสือออกไปเนี่ยเป็นมากกว่าแค่นักเขียน จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อ่านในสังคมต่อไปด้วยครับ การสัมมนาที่ดีๆนะฮะการเข้ามาเจอผู้คนที่ให้ความรู้ ในเรื่องต่างๆเนี่ย ถ้าได้กาแฟมันจะทำให้การสัมมนามันสนุก S2M Cafe คือสถานที่ตรงนั้น มันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดา มันเป็นสถานที่ในการพบปะกันของผู้คน ของการได้ฝึกซ้อมตัวเอง จากเวทีเล็กๆ ไปสู่เวทีใหญ่ ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะฮะที่มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะเดินเข้ามาจับมือผมนะด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มบอกว่า ขอบคุณครับที่ทำให้ประเทศไทยนะฮะมีสังคมที่เกิดไอดอลนะฮะ ที่ไม่ใช่ศิลปิน ไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่นักแสดงนะแต่เป็นไอดอลของการให้ความรู้ คนที่เข้ามาจอยใน stock2morrow เนี่ย มาด้วยมุมคิดที่คล้ายๆกัน จะบอกว่า DNA เราคือ DNA stock2morrow